สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง นี่เนาะ พามาคาดนาแต่เช้าเลยเนาะครับพามาคาดนาแต่เช้าเลย ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับก่อนไปเฮ็ดงานก็ มาคาดนาตั้งแต่ตี 5เนาะครับพี่น้องตี 5ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับยามมื้อเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงกว่าๆ ก่อนไปเฮ็ดงานก็มาคาดนาได้ 2-3 โมงน้อยๆเนาะครับ2 โมง 3 โมงน้อยๆ พอโมงครึ่งก็แต่งตัวไปเฮ็ดงานนะครับอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงก็มา ซ้ำอีกเนาะครับมื้อแลงก็ได้มาซ้ำอีก นี่ครับ นาแปลงนี่ก็12 ไร่นะครับพี่น้อง12 ไร่12 ไร่ก็ที่ใส่ข้าวมะลิ กับข้าว อีกอย่างหนึ่งก็คือกค49นะครับกค49ตามพุ่นเพิ่นก็ที่เฮ็ดกันครับเพิ่นที่ว่านมื้อนี้แหละครับเพิ่นเอารถ คูโบต้ามาตีเนาะ นี่ผมตีหมากไปแล้ว2 รอบนะครับตีหมากไปแล้ว บัดนี้ที่เอาน้ำออกแล้วก็มาย่ำอีกแค่นึง พอเป็นเลนเขาก็เอาไม้กระดานมาลูบนะครับถอดตัวอิฐทุบนี่ออกแล้วก็เอาไม้กระดานมาลูบเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝนลิ้นๆครับฝนลิ้นๆ ดวงดีหลายครับนาแปลงนี่เนาะเพราะว่ามื้อที่ผมมาเฮ็ดมื้อแรกนั่น ก้อนขี้ไถยังแห้งอยู่เนาะครับก้อนขี้ไถยังแห้งอยู่ เพราะว่ามื้อก่อนนั่นฝนตกปานนี้น้ำก็เลยมีให้นะครับน้ำก็เลยมีให้ ตอนแรกว่าที่ได้สูบน้ำนะครับเอาไปมาไม่ได้สูบเลย น้ำฝนตกนะครับน้ำฝนตก นี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ซ้ำนี้ก่อน